สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ ก็คือ ถ้าถามว่าให้เช็คสถานะตอนนี้นะคะ ก็ยังคงได้คำตอบเดิมสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะคะ ไม่พบข้อมูลบ้างกำลังตรวจสอบบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แต่วันนี้ก็จะมาพูดถึงการยื่นเรื่องอุทธรณ์นะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมและก็รับฟังในคลิปกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมและก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่าการยื่นอุทธรณ์สามารถยื่นได้ที่ไหนบ้าง แล้วก็ต้องใช้เอกสารประกอบการอุทธรณ์อะไรบ้างนะคะสำหรับการยื่นอุทธรณ์ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรเดือนละ ห้าพัน บาท ระยะเวลา สาม เดือนรวมแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สถานที่ยื่นอุทธรณ์มี แปด หน่วยงานดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง สำนักงานเกษตรอำเภอ สอง สำนักงานประมงอำเภอและจังหวัด สาม สำนักงานปศุสัตว์อำเภอและจังหวัด สี่ สำนักงานหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเขตหรือว่าศูนย์เครือข่ายใกล้บ้านนะคะ ห้า เขตบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย หนึ่งขีดแปด และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่หนึ่งถึงสี่นะคะ สำหรับ หก นะคะ สำนักงานสัมพสามิตจังหวัด เจ็ด การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดหรือว่าสาขาใกล้บ้านนะคะหน่วยงานที่แปดนะคะก็คือสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดค่ะ และนี่ก็เป็น แปด หน่วยงานนะคะที่รับขึ้นหรือว่ารับยื่นอุทธรณ์ได้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา เดี๋ยวเรามาดูเอกสารประกอบการอุทธรณ์นะคะว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะก็คือต้องเตรียมหนึ่งบัตรประจำตัวประชาชน หลักฐานการมอบอำนาจถ้ามีนะคะ และก็แบบรับเรื่องอุทธรณ์นะคะ สามารถตรวจสอบสถานะอุทธรณ์และก็เงินเยียวยาเกษตรกรได้ทางเว็บไซต์นี้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ ซึ่งเมื่อเรายื่นการอุทธรณ์แล้วนะคะ ภายใน แปด วันนับจากการยื่นอุทธรณ์นะคะ ก็สามารถตรวจสอบสถานะการอุทธรณ์ได้นะคะสำหรับผู้ที่ประสงค์จะต้องการรับเงินเยียวยาเกษตรกรอยู่นั่นเองนะคะ ก็เป็นอันว่าถ้าใครลงทะเบียนหรือว่าขึ้นทะเบียนเกษตรกรแบบไหนหรือว่าขึ้นที่ไหนนะคะ ก็ขอให้ไปยื่นอุทธรณ์ที่นั่น ที่สาขาใกล้บ้านนะคะ และก็นำเอกสารก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่บัตรประชาชนแล้วก็แบบร้องนะคะ แบบรับเรื่องอุทธรณ์ก็จะอยู่ที่หน่วยงานนั้นอยู่แล้วนะคะ หลังจากที่มีการยื่นอุทธรณ์ภายในแปด แปดวันนะคะ หลังหรือว่าหลังจาก แปด วันนะคะ ก็สามารถเช็คสถานะการอุทธรณ์ได้นะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีข่าวมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ